อันนี้ค่ะเรามาคุยกันด้วยเหตุด้วยผลเนาะ ถ้า ในสภาในฝ่ายนิติบัญญัติ เขา เริ่มต้นด้วยศีลธรรมเนาะก็จะไม่ถึงเรื่องของกฎหมายหรอก แต่ทีนี้คนมันเลยศีลธรรมไปแล้วไงคะมันก็เลยต้องเอากฎหมายมาล็อกหน้าล็อกหลัง ท่านอาจจะพูดแบบนั้นแต่ถามว่ามันใช่หรือไม่ใช่หรือยัง อันนี้พูดตามหลักของวิชาการของนักกฎหมายเนาะ ฉะนั้นเองก็อยากจะ ให้รอดูจนจบค่ะ อย่าเพิ่งไปด่วนสรุปหรือว่าไปโจมตีใดๆเพราะว่าวันหนึ่งถ้าเรา ประเมินสถานการณ์ผิดพลาดเราก็เท่ากับว่าเรา ทำลายคนดีๆคนที่เขาพร้อมจะทำงานให้กับประเทศชาติไปเลยทีเดียว ถ้าคุณดูดีๆนะมันก็จะมีตั้งแต่กระแสของ คดีของคุณแตงโมใช่ไหมคะมาเรื่อยๆเลย เรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยขยันโจมตีกันจังเลยอันนี้ก็เนี่ยมาถึงเรื่องคาสิโน นี่ขนาดท่านพูดน้อยนะท่านพูดน้อยถึงกับเขาเรียกว่าอะไรอะ <coughs> เอาปากไว้ที่ใจอะ ใจท่านต้องถูกฝึกมาอย่างดีแหละท่านถึง แสดงออกในแบบนั้นจริงๆแล้วท่านพูดด้วยอะ3คำนี้ก็บุญมากแล้วนะ แล้วกรุณาดูด้วยค่ะว่าคนที่ไปสัมภาษณ์น่ะ คุณธรรมเขาแค่ไหนแล้ว มโนเก่ง ออกมาได้ยังไง ถึงกับ ทำให้คนคนหนึ่งอะที่เป็นในระดับของอดีตผู้พิพากษาแล้วเป็นผู้ใหญ่ขนาดนั้นอะ มัวหมองได้อะคิดได้ยังไงอะ คนธรรมดาสามัญอย่างที่ฉันเป็นประชาชนนี่ก็ดูออกนะ ว่า มันควรหรือไม่ควร ยุคลุงตู่ก็ เจ้านั้นก็โดนหนักไง เจ้านั้นก็โดนหนัก แต่ถามว่าทุกอย่างเกิดจากการให้อภัยท่านก็ให้อภัย ถ้าท่านไม่ให้อภัยอ่ะ ทั้งลุงตู่และลุงพีอ่ะเราว่าปิ๋ว เพราะฉะนั้นน่ะ อยากให้คุณแบบว่า อย่าเพิ่งตัดสินนะคะอย่าเพิ่งด่วนตัดสิน มันหนังมันมีคลิปสั้นน่ะตัดตัดต่อต่อไป ฉะนั้นเองอ่ะสงกรานต์แล้วลองเปลี่ยนค่ะปีใหม่ไทยละเข้าปีใหม่แล้วก็ ลองเปลี่ยนใหม่เนาะเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทัศนคติ จากเดิมที่มันแคบๆให้มันกว้างขึ้น ว่าประเทศเราอ่ะต่อไปก็จะไปได้กว้างกว่านี้อีกแล้วรู้อย่างตอนนี้ จีนก็เริ่มแบบขยับมากละ อันนี้มันก็ส่งผลกระทบมาถึงบ้านเรา ฉะนั้นเองอ่ะ ทำไมพูดถึงจีน ทำไมพูดถึงอเมริกา ก็สืบเนื่องมาจากยุคลุงตู่ไงคะถ้าลุงตู่ไม่วางรากฐานไว้อะ คิดดูสิว่าถ้าทางโลกปั่นป่วนอย่างเงี้ยแล้วประเทศไทยยังปั่นป่วนแบบเนี้ย เราจะอยู่กันยังไง ถ้าเราไม่ support กันตัวใครตัวมันมันจะอยู่ได้เหรอ คิดค่ะคิดเยอะๆเลย